สวัสดีครับ ผมมหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วน ขอต้อนรับแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ทุกท่าน มาฟังข่าวสารเกี่ยวกับกัมพูชากันดีกว่าครับ คือแน่นอนครับว่า กัมพูชานั้น มีปัญหากับไทยมาอย่างยาวนาน กัมพูชา เพิ่งก่อตั้งประเทศได้ไม่นานครับ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเอง หลังจากที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส แต่ไทยของเรานั้น ก่อตั้งมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยอาณาจักรขอมโบราณ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หกนู่นแหละ และที่สำคัญนะครับ ไทยนั้น ก่อตั้งมาตั้งแต่ ขอมโบราณ ขอมก็คือไทย จนมาถึง ยุคสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน คือเป็นพันกว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยขอม เรียกว่าสยาม จนมาถึงเรียกว่าคนไทยในปัจจุบัน คือแน่นอนครับว่ากัมพูชานั้นคือตัวตลกของอาเซียนและตัวปัญหาของโลกเลย ที่ชอบเคลมวัฒนธรรมของไทยชุดไทยอาหารไทย เพราะว่าตัวเองไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองแล้ว ล่าสุดวันสองวันมานี้ก็ได้ตั้งคณะทำงานอยากจะดึงไทยไปศาลโลก แต่ขอถามหน่อยเถอะ ไทยเขาอยากจะไปไหม เมื่อนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ย รัฐบาลไทยประกาศชัดเจนแล้วนะครับ ว่าไทยไม่ยอมไปขึ้นศาลโลกเด็ดขาด เพราะศาลโลกนั้น ไม่มีความหมายอีกต่อไป และเป็นศาลที่ไม่ได้ยุติธรรมเลย พ่อใหญ่ประธานาธิบดี แห่งสหรัฐอเมริกาคือพ่อใหญ่โดนัลด์ทรัมป์ ก็ประกาศคว่ำบาตรศาลโลกนะจีนและอีกสี่ประเทศเนี่ย ก็ประกาศคว่ำบาตรศาลโลกยังไม่พอนะ พ่อใหญ่ทรัมป์ ด่าศาลโลกว่ายังไงศาลเถื่อนศาลโจร เป็นศาลที่ ไม่ถูกกฎหมาย เรียกว่าศาลที่ผิดกฎหมายตัวเองไม่มีอำนาจจะไปบังคับประเทศอื่น นะครับ ไปเสียดินแดนไปได้ดินแดนมาได้ยังไงไม่ได้ครับ แถมแถมนะครับ พ่อใหญ่ทรัมป์ประกาศจับศาลโลกด้วยณกรุงเฮกเนเธอร์แลนด์และกรุงปารีสฝรั่งเศสด้วย จะคิดบัญชีให้หมดเลยนะครับใครที่เป็น ตุลาการศาลโลกนี่แน่นอนครับว่าตัดสินคดีไม่เป็นธรรมทั้งๆที่ตัวเองไม่มีอำนาจเตรียมตัวได้รับบทเรียนราคาแพงและมีราคาที่ต้องจ่าย และที่สำคัญนะครับ สมกับคำที่ว่า พระนเรศวรได้ตรัสเอาไว้ ละแวกไว้ใจไม่ได้ เป็นเหมือนหอกข้างแคร่เวลาเราเผลอเมื่อไหร่ ละแวกจะโจมตีเราวันนั้น ก็เป็นความจริงอย่างที่พระองค์ท่านว่านั่นแหละครับ ในปัจจุบันนี้ วัยรุ่นไทยหรือว่าศิลปินไทยก็เอาเพลงของกัมพูชานั้น มาแต่งแบบสนุกสนานแล้วก็เหน็บแนมด้วย อันนี้พูดสุภาพสุดแล้วนะ ผมพูดอะไรเนี่ยผมไม่ได้พูดปากเปล่า มันมีหลักฐานขึ้นมา ให้ประจักษ์ให้ได้เห็นแล้วว่ากัมพูชานั้นไว้ใจไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นชนชาติที่เนรคุณและสร้างความระยำตำบอนอีก อีกทั้งนะครับนะเมื่อวันสองวันมานี้ก็ พ่อใหญ่ฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูชาก็เดินทางไปฝรั่งเศสนะครับไปพบกับประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศส ก็มีการพูดคุยกันสร้างภาพ แต่ถามว่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาครงของฝรั่งเศสนะ เขาอยากจะร่วมมือด้วยไหม เขาไม่อยากร่วมมือด้วยครับเพราะว่าอะไร พ่อใหญ่ฮุนมาเน็ตต้องการแค่สร้างภาพว่าไปเจรจาไปปรึกษากับฝรั่งเศสพ่อของมัน อยากจะยึดดินแดนของไทย ซึ่งความเป็นจริงแล้วยึดไม่ได้ครับเพราะว่าอะไร ประเทศไทยเป็นรัฐเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญและมีอธิปไตยเป็นของตัวเอง ถ้าเกิดว่าอยากจะมายึดไทยแล้วก็ ดินแดนที่เสียไปนะครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหมว่า พ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยประกาศจับศาลโลกเนี่ย ศาลโลกนี่ก็เริ่มหนาวแล้วล่ะครับทั้งๆที่ตัวเองไม่มีอำนาจเลย แน่นอนครับว่าไทยมีโอกาสที่จะได้ดินแดนที่เสียไปกลับคืนมาได้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้าได้กลับคืนมาแน่นอนครับ และอีกอย่าง กลุ่มอาเซียนก็ไม่ร่วมวงด้วยเพราะมันเป็นเรื่องของภายในระหว่างไทยกับกัมพูชา ขนาดนายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซีย นะที่พ่อใหญ่ฮุนมาเน็ตเนี่ย ต่อสายตรงไปหาเนี่ย นายกมาเลเซียเนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยครับนะเชิญเลยตามสบายจะไปฟ้องใครที่ไหนเชิญเลยไม่เอาคือพูดง่ายๆก็คือกัมพูชาเนี่ยต้องการอยากจะดึงไทยไปฟ้องศาลโลกจะแพ้หรือชนะเขาไม่สนใจครับถ้าทั้งที่ ไพ่ในมือนั้นมีแต่แต้มบอด แต่ไทยนั้นมีไพ่แต้มสูงทั้งนั้นนะ พูดง่ายๆก็คือ อยากจะด้านอยากจะดึง ประเทศไทย นะครับไปศาลโลกให้ได้ ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีหลักฐานอะไรเลยแน่นอนครับว่าไทยเขาก็ไม่ไปศาลโลกครับต่อให้ไทยชนะคดีนะครับเพราะว่าเรามีหลักฐานอะไรต่างๆดึงพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสญี่ปุ่นและก็สนธิสัญญาต่างๆแน่นอนครับว่าไทยนั้นได้ดินแดนกลับคืนมา และกัมพูชานั้นก็จะสิ้นชาติทันทีเพราะว่ากัมพูชานั้นไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมาจากไหน ไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองเหลืออยู่แล้วไง นะครับ สมกับคำที่ว่า กัมพูชาเนี่ย สิ้นคนมีความรู้แล้วครับเพราะว่าอะไร ลองคิดดูครับ เพราะรัฐบาลกัมพูชานี่แหละครับทำให้ประชาชนกัมพูชาพลอยเดือดร้อนไปด้วยแน่นอนครับว่า เรื่องแบบนี้น่ะผลกระทบตกมาที่ประชาชนอย่างเดือดร้อนบางคนก็ ขายของให้กับไทยไม่ได้ซื้อของก็ไม่ได้ขาดสินค้าไทยไม่ได้สุดท้ายเป็นยังไงดิ้นกันใหญ่ครับแล้วยังมีบางคนนะออกมาปากดีทำคลิปหรือว่าท้าทายคนไทยโชว์อาวุธข้าวหลามต่างๆหรือว่าตั้งกลุ่มแก๊งผมบอกได้เลยว่าการทิ้งหลักฐานแบบนี้แหละครับ คนไทยโดยเฉพาะคุณกันจอมพลังและ พี่เต้อาชีวะของเราพร้อมบวกแน่นอนครับ พูดง่ายๆก็คือเขาสามารถจับพิกัดหรือ ไอ พี address ของคนกัมพูชาที่มาทำงานในไทยได้นะครับ เมื่อจับได้เป็นยังไงก็มาขอโทษขอโทษขอโพยนะครับ ล่าสุดเป็นยังไงครับ มันมีคลิปออกมาว่า คนกัมพูชาคนหนึ่งอ่ะไปแอบดูห้องลูกสาวของคนไทยคนเหนือของคุณลุงที่เป็นคนไทยนั้น พอคุณลุงที่เป็นคนไทยใช่ไหมหรอกต่อยใส่มวยไทยนะ พวกนี้อยากจะใช้กุนคาเมสุดท้ายเป็นยังไง แพ้ครับ เจอมวยไทยเข้าไป แล้วก็สั่งสอนคนกัมพูชาว่าถ้ามาทำงานในไทยเนี่ย ก็ต้องมาทำงานอย่างเดียว ถ้ามาทำผิดกฎหมายหรือว่าทำอะไรที่ทำให้ คนไทยนั้นเดือดร้อนหรือว่ากวนส้นเท้าคนไทยเมื่อไหร่ นอกจากจะโดนตืบแล้วเนี่ย ยังถูกส่งกลับประเทศด้วยนะครับ ไม่ได้สนใจเลยนะ ผมเป็นตัวแทนคนไทย อยากจะถามคนกัมพูชาว่า พวกเองลืมไปแล้วหรือว่า ตอนที่พวกเองเดือดร้อน เวียดนามมาบุกกัมพูชา และตอนนั้นกัมพูชาแดงปกครองนั่น แล้วหลบหนีมาที่ไทยนั่น มาพึ่งใบบุญของไทย ไทยช่วยเหลือตลอดไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำที่อยู่อาศัยในค่ายพักผู้ลี้ภัย พอประเทศตัวเองสงบสุขแล้วก็กลับไป กลับมาเนรคุณแบบนี้เหรอ นั่นแหละครับ พูดยังไงมันก็ไม่ฟังหรอก คนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องคบค้าสมาคมเลย กัมพูชาก็ไม่มีที่ไปแล้วล่ะครับ พึ่งจีนมากเกินไป สหภาพยุโรปสหรัฐก็คว่ำบาตรจะไปขายของที่ไหนได้ นอกจากว่าต้องมาพึ่งพาที่ไทย เห็นไหมล่ะครับ นะ ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยที่มาทำงานที่ไทยเนี่ย อย่างเช่น คนเมียนมาลาวเวียดนามเนี่ยที่มาทำงานในไทยเนี่ยเขายังไม่บ่นกับคนไทยเลยสักคำ และเขายังขอบคุณคนไทยที่ ให้ข้าวให้น้ำให้งานให้ที่อยู่ให้เงินจากการทำงานเนี่ยอย่างดีเลยสำหรับคนพวกนี้ เขายังอยากจะตอบแทนคนไทย แต่ว่า เขาอยากจะตอบแทนยังไงดีก็ตอบแทนเท่าที่ตอบแทนได้นั่นแหละ ก็คือการขอบคุณแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยอย่างเต็มที่ แน่นอนครับว่าคนกัมพูชานั้นไม่ได้มีจุดนี้เลย เพราะว่าอะไรพวกเขากินสุนัข และที่สำคัญนะ ยังต้องไปแย่งข้าวสุนัขกินเลย กินข้าววันละมื้อ นะ แน่นอนว่าตัวละครที่สำคัญนี่ผมจะต้องกล่าวอยู่แล้วก็คือ สมเด็จโตโยต้ากับเซลล์ขายปุ๋ยกัมพูชาเห็นไหม เอาคนที่ใส่แว่นนั่นแหละ มันก็ชอบพูดดันเดกดันเหน็บแนมคนไทย แต่ความเป็นจริงแล้วเพื่อนร่วมชาติของมันก็ลำบาก <laughs> ผมบอกได้เลยว่ากัมพูชาต่อให้ดึงไทยไปศาลโลก ก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไร ไทยเขาออกจากศาลโลกตั้งนานเขาไม่สนใจตั้งแต่เสียเขาพระวิหารไปแล้วนะอยากจะสร้างภาพเพื่ออะไรนะ เพื่อหวังผลทางการเมือง ตอนนี้คู่แข่งของกัมพูชาก็มีเยอะ ไม่ว่าจะเป็น นายพลเตียบัน แล้วก็ อะไรนะ พ่อใหญ่สมรังสี นั่นแหละคือคู่แข่งของตระกูลหุนหุน นะครับ ในกัมพูชานี่แหละ เพราะฉะนั้นระวังเอาไว้นะครับ ล่าสุดก็มีข่าวว่า กัมพูชานั้น โดยเฉพาะทหารกัมพูชาจะทำการรัฐประหารพ่อใหญ่ฮุนฮุนเนี่ยเริ่มร้อนตัวแล้วล่ะรีบเข้าบังเกอร์ของตัวเองเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องติดตามข่าวสถานการณ์ต่อไป และที่สำคัญนะครับ ต้องขอขอบคุณแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็ประชาชนคนไทยนะครับที่สามารถจัดการคนกัมพูชาได้อย่างอยู่หมัดไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าอธิปไตยของไทยนั้นเป็นของไทยห้ามละเมิดเด็ดขาด แม่ทัพภาคที่สองชี้แจงชัดๆแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงกระสุนแค่เพียงนัดเดียวเมื่อใดแน่นอนครับว่าปิดชายแดนตัดน้ำตัดไฟคนที่อยู่ปอยเปตหรือว่าตามชายแดนต่างๆแล้วก็รวมถึงสีหนุวิวเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนครับเพราะว่าต้องใช้ไฟฟ้าจากไทยนะเพราะฉะนั้นผมก็อยากลุ้นเหมือนกันว่ากัมพูชาจะเผลอทำกระสุนลั่นทำข้าวหลามลั่นหรือเปล่าถ้าได้ยินตุ้มปิดด่านทันทีตัดน้ำตัดไฟ แบบนี้แหละครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เมียงประโอนโตนสบายกระดองจะเลี้ยงตวงกระดองจะกำปูเจี๊ยกระดาษสวายแปลว่า คนกัมพูชา ถ้ามาทำงานที่ไทยก็จงทำงานที่ไทยอย่างมีคุณภาพแต่ถ้าคิดจะมีเรื่องกับไทยแล้วก็เจอคนไทย ใช้บาทาหรือส้นเท้าลูบหน้าแล้วสวดกลับทันทีตืบตืบตืบและที่สำคัญ แถมมะม่วงให้ไปกินแก้ช้ำในด้วย <laughs>